ภูขี้เถ้ายุทธภูมินรก เรื่องราวการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนแผ่นดินไทยส่วนหนึ่งของยุทธการภูขวางอันลือลั่น ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่สี่ การรอคอยก็คือการรอคอยในสถานการณ์แบบนี้ความใจเย็นเท่านั้นที่พอจะช่วยแก้สถานการณ์ได้ประสบการณ์ในการรบกับผกค.สอนให้พวกนักรบของเราเข้าใจว่าใครใจเย็นกว่าย่อมมีโอกาสชนะและในสภาวะการคราวนี้ก็เช่นกัน ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ทราบที่ตั้งของกันและกันพวกผกค.พอจะทราบที่ตั้งของจ่าวิทูลบ้างเท่านั้น ความมืดครอบคลุมทั่วพื้นที่เสียแล้วเสียงแมลงป่าเริ่มร้องระงมในป่าทึบความมืดคือความมืดมันมืดจริงๆมืดแม้กระทั่งมือตัวเองยังมองไม่เห็น การวางตัวของตชด.ต้องอาศัยหลักปักตัวเองอยู่กับที่การเข้าถึงตัวของใครก็แล้วแต่ถือว่าผู้นั้นเป็นศัตรูเพราะไม่มีโอกาสเห็นหน้ากันได้เลยเรื่องแบบนี้พวกนักรบชายแดนเข้าใจได้ดี จ่าวิทูลคนเดียวที่เคลื่อนไหวไปมาภายในใจกลางวงล้อมของเหล่าตชด.แต่แกก็ไม่กล้าพอที่จะออกไปถึงขอบวงของวงล้อมตลอดการเคลื่อนไหวของแกแกพยายามให้เสียงแก่คนอื่นเสียงนั้นไม่ดังนักแต่ก็ดังพอที่พรรคพวกเดียวกันจะได้ยินและเชื่อว่านั่นคือจ่าวิทูล ในช่วงเวลาแห่งการรอคอยจ่าวิทูลรู้สึกเป็นห่วงหมู่สมควร เป็นไงบ้างวะควร จ่าวิทูลคำร่างของหมู่สมควรในลักษณะที่แผ่วเบาระมัดระวังเพราะกลัวมือจะไปปัดเอาหลอดไม้ระบายเลือดของคนเจ็บเข้าคลำกระทั่งถึงใบหน้าของคนเจ็บ เฮ้ยควรเป็นไงบ้าง คำถามสองคำไม่มีคำตอบจากคนเจ็บคนถามเริ่มสงสัยหลังมือซ้ายจับจมูกตรวจลมหายใจมือขวากางออกวางบนยอดอก เวลานานเท่าใดไม่ปรากฏคำตอบที่คนตรวจเชื่อมั่นก็คือสิบตำรวจตรีสมควรแกตายเสียแล้วแกตายเพราะเสียเลือดมาก มือทั้งสองข้างของจ่าวิทูลสั่นระลิกกรามขบกันดังกรอดแววตาแข็งกร้าวจนแทบถลนออกมานอกเบ้าจับจ้องฝ่ามองไปในความมืดเหมือนจะมองหาสิ่งที่จะแก้แค้นให้กับลูกน้องแกอยู่ในสภาพนั้นนิ่งและนานกระทั่งแกค่อยๆยันตัวเองลุกขึ้นยืน เอช เค สามสิบสาม ในมือกำแน่นจนแทบจะแหลกรานลงคามือร่างแกยืนเหยียดตรงเต็มที่แต่สายตาไม่ได้ลดระดับลงมายังคงจ้องฝ่าออกไปในความมืดด้านหน้าโดยตลอด จ่าวิทูลก้าวเท้าข้ามศพลูกน้องในลักษณะที่เชื่องช้าก้าวเท้าออกไปได้ สามสี่ ก้าวแล้วหยุดนิ่งโดยไม่ได้หันหลังกลับมามอง เอช เค กระบอกนั้นถูกเปลี่ยนมาถือด้วยมือซ้ายมือขวาของแกดึง เอ็ม ยี่สิบหก ระเบิดสังหารแบบลูกเกลี้ยงออกมาจากอกเสื้อใช้ฟันกัดห่วงสลักนิรภัยออกแรงดึงจนสลักหลุดแล้วเป่าห่วงสลักออกจากปากริมฝีปากแกเม้มจนสนิทเป็นเส้นตรง ไปที่ชอบที่ชอบแต่ว่าน้องกูกูจะแก้แค้นให้ จ่าวิทูลเดินกลับไปที่เก่าที่ที่แกร้องตะโกนยั่วยุกับไอ้ผกคเมื่อตอนก่อนมืดสนิทเลือดแขนกำลังพุ่งขึ้นถึงขีดสุด ไอ้ผักกาดเค็มไอ้สัตว์มึงออกมายิงกับกูตัวต่อตัวมาไอ้สัตว์ จ่าวิทูลตะโกนออกไปแบบดังสุดเสียงทันทีที่ขาดเสียงแก เอ็ม ยี่สิบหก ลูกนั้นก็ถูกขว้างออกไปชนิดสุดแรงเกิดของคนขว้าง เสียงระเบิดของ เอ็ม ยี่สิบหก ลูกนั้นดังสะเทือนไปทั่วบริเวณป่าในป่าทึบอากาศแน่นกว่าที่โล่งช่วยให้เกิดเสียงดังกว่าปกติประกายไฟจากการระเบิดสว่างวาบเหมือนแสงแฟลชถ่ายรูปหลังจากนั้นก็มีแต่เสียงเศษดินเศษใบไม้กิ่งไม้ร่วงลงกราวเต็มไปหมดไม่มีใครวัดผลจากการระเบิดได้เพราะไม่มีใครมองเห็นว่าที่หมายอยู่ณที่ใด กระสุนอาก้าจากผกคตอบโต้มาประกายไฟจากปากลำกล้องทำให้ทราบได้ว่ามันอยู่ไกลกว่าที่ เอ็ม ยี่สิบหก ระเบิดของจ่าวิทูลป้าออกไปจ่าวิทูลไม่ได้หลบหรือหมอบเข้าที่กำบังแต่แกประทับ เอช เค กระบอกประจำตัวทันทีแล้วเล็งแบบความเคยชินเพราะมองไม่เห็นศูนย์ของปืน กระสุน เอช เค สามสิบสาม จากจ่าวิทูลตอบโต้ออกไปบ้างและนั่นหมายถึงการเอาไม้ไปแหย่ผึ้งให้แตกรัง เสียงนกหวีดดังยาวจากด้านหลังของจ่าวิทูลใช่แล้วนั่นคือสัญญาณโจมตีของพวกมันและนั่นคือที่อยู่ของหัวหน้ามันเสียงอาก้าดังมาจากรอบทิศทางเหมือนกับนัดกันไว้ประกายไฟจากปากลำกล้องเป็นจุดเป็นดวงรอบตัวเต็มไปหมดเป้าหมายของอาก้าทุกกระบอกคือที่ที่เป็นเสียงของจ่าวิทูลจ่าวิทูลได้สติรีบหมอบนอนลงแต่ก็ไม่ไหวที่จะชูหัวขึ้นมองดวงไฟวาบวาบตามปากลำกล้องรอบๆตัวเองกระทั่งลูกน้องคนหนึ่งคลานฝ่ากระสุนเข้ามาใกล้แกพี่พี่วิทูลเป็นไรเปล่าพี่ไอ้นิดเหรอยังไม่เป็นไรวะจ่าวิทูลเรียกชื่อเล่นของตชดรุ่นน้องคนนั้นแกไม่ได้สนใจอะไรกับลูกน้องมากนัก พวกเราอย่าเพิ่งยิงตอบโต้ไปนะกบดานเงียบไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดเผยที่ตั้ง ไอ้นิดถึงกับงงเพราะที่มันเข้ามาก็หวังเพื่อเตือนสติลูกพี่ที่กำลังใจร้อนแต่กลับมาเจอคำสั่งจากปากลูกพี่ให้ทุกคนใจเย็นก็เลยงงนี่มันอะไรกันวะ เอ้าแล้วกันพี่บอกคนอื่นใจเย็นแต่พี่ใจร้อนแล้วมาอะไรกันล่ะพี่จ่าวิทูลหัวเราะในความมืดสนิทและท่ามกลางหากระสุนของข้าศึกนั้น เออเมื่อกี้ร้อนแต่ตอนนี้เย็นแล้วอ่ะโหโล่งอกไปพี่ผมกลัวพี่จะแหกออกไปซัดกับมันคนเดียวซะแล้ว ไอ้พวกผกคมันยิงมาเพียงชุดเดียวแล้วก็หยุดนั่นคือความเงียบกลับเข้าครอบคลุมทั่วบริเวณอีกครั้งอย่าว่าแต่พวกตชดเลยแม้แต่พวกเวรตะไลผกคเองก็เถอะมันก็คอยเงี่ยหูฟังเสียงผิดปกติที่เกิดจากความเคลื่อนไหวของคนไอ้นิดเก็บความรู้สึกไม่ค่อยอยู่ก็เลยถาม พี่ว่าเราจะแหกออกไปได้ไหมคืนนี้พี่ยากว่ะลำพังพวกเราคงไหวแต่ เสียงจ่าวิทูลขาดหายไปแววตาในความมืดสลดลงแต่อะไรพี่ คนเจ็บหนึ่งศพอีกห้าคือปัญหา ไอ้นิดความรู้สึกไวจริงๆคำว่าศพอีกห้าก็คือรวมศพของหมู่สมควรด้วย ฮะพี่พี่ควรตายแล้วเหรอเออเลือดออกไม่หยุด แล้วก็ไม่มีคำถามคำตอบจากปากของคนทั้งสองอีกเลยต่างคนต่างคิดกันไปคนละทางความอาลัยและความเครียดแค้นประดังเข้าสู่หัวใจของคนทั้งคู่ความคิดของจ่าวิทูลก็คือถ้าไม่มีคนเจ็บโดยมีแต่คนตายก็จะแหกออกไปแล้วตีฝ่าเข้ามาใหม่ปล่อยศพไว้ก่อนแต่หมู่สมพรแกยังไม่ตายใจคอจะทิ้งแกไปได้อย่างไรสมพรบาดเจ็บไม่มากจึงไม่น่าจะต้องตายการแหกวงล้อมแบบทิศทางตรงหน้าใครหน้ามันแล้วไปพบกันที่จุดนัดพบอาจจะทำได้เพียงแต่เป็นการเสี่ยงต่อการสูญเสียอีกหนึ่งหรือสองคนแต่ก็ดีกว่าที่จะต้องมาเสี่ยงตายเหมือนกันทั้งหมดสิบห้าคนซึ่งนั่นก็ทำไม่ได้อีกเพราะติดขัดที่หมู่สมพรเพียงคนเดียวอึงโอนและสับสนไปหมดในความคิดของหัวหน้าชุด เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืนแล้วทั้งสองฝ่ายยังคงปักหลักนิ่งจ้องกันอยู่อาหารกลางวันและมื้อเย็นไม่มีใครหิวเลยเหมือนกับลืมเสียสนิทแล้วพรุ่งนี้ล่ะถ้าหิวขึ้นมาจะหุงข้าวกันได้อย่างไรปัญหาทั้งหมดคนเป็นหัวหน้าชุดต้องคิดแก้ไข ว่าไงสหายหลับกันแล้วเหรอ เสียงไอ้พวกผกคดังลั่นป่าสอดแทรกความเงียบนั้นมาเป็นสงครามประสาทกันชัดๆแต่ดูเหมือนเสียงมันจะใกล้เข้ามามากกว่าเมื่อตอนหัวค่ำเฮ้ยพวกเราหมากแตกให้มันแดกหน่อยสิวะ จ่าวิทูลตะโกนสั่งการแก่พรรคพวกแล้ว เอ็ม ยี่สิบหก กว่าสิบลูกก็ระเบิดขึ้นจนเกือบจะพร้อมกันในทิศทางตรงหน้าตัวเองคาดว่าที่จะเป็นที่ตั้งของพวกมัน เอ็ม ยี่สิบหก ก็พุ่งเข้าไปหาจนประกายไฟวูบวาบรอบฐาน ผลหลังจากที่สิ้นเสียงระเบิดก็คือความเงียบอีกเช่นเคยนั่นคือการรอคอยและเป็นการรอคอยแบบไม่มีกำหนดเวลาไม่มีการง่วงนอนเพราะการรอคอยครั้งนี้มีชีวิตของตัวเองเป็นเครื่องเดิมพัน กระทั่งรุ่งเช้าแสงทองจับท้องฟ้าเหตุการณ์มันเงียบจนเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ปกติตชดทุกคนยังปักหลักฝังตัวเองนิ่งอยู่นะที่กำบัง นิดไปดูไอ้พรหน่อยสิว่าเป็นไงบ้างครับพี่ ไอ้นิดคอนปืนตัวเองออกวิ่งทันทีตามคำสั่งของหัวหน้า ไอ้นิดวิ่งออกไปได้ไม่ถึงสิบเก้าดินข้างตัวมันต้องกระจุยกระจายเพราะฤทธิ์อากาที่ระดมยิงใส่ความไวของไอ้นิดมีเสมอมันพุ่งตัวเต็มที่เข้าหาต้นไม้ใหญ่ข้างๆชนิดลืมเจ็บเพราะกลัวตายตชดด้วยกันเห็นอาการของไอ้นิดโดยตลอดต่างโล่งอกไปทีที่ไอ้นิดไม่มีอันตรายใดๆไอ้นิดไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นพอเสียงปืนหยุดมันออกวิ่งต่อทันทีคราวนี้กระสุนอากาก็ยิงมาอีกไอ้นิดหมอบกลิ้งอีก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จากฝ่ายตชดสองกระบอกตอบโต้ออกไปทันทีเพราะพอจะหมายแนวของอากากระบอกนั้นได้บ้างได้ผลอากากระบอกนั้นเงียบลงทันทีและดูเหมือนผกคจะถอยออกไปอยู่ที่ระยะเมื่อเย็นวานนี้แล้ว เฮ้ยพรพี่ทูลให้กูมาดูมึงเป็นไงบ้างวะไอ้นิดไปหมอบอยู่ข้างๆหมู่พร ปวดชิบหายเลยว่ะเลือดหยุดไหลยังหยุดนานแล้วแต่กูขยับขาไม่ได้เลยว่ะไอ้นิดสังเกตเห็นเลือดที่เกาะตามขากางเกงแห้งแล้วขากางเกงถูกฉีกออกให้เห็นบาดแผลเลือดสีคล้ำเกาะตามขาที่บวมเป่งของคนเจ็บ เดี๋ยวกูเรียกไอ้วิทย์ให้มันฉีดมอร์ฟีนให้มึงไอ้นิดหมายถึงสิบตำรวจโทประวิตรที่เป็นนายสิบพยาบาลของชุดลาดตระเวนไอ้นิดคิดแล้วออกวิ่งทันทีแต่คราวนี้มันวิ่งแบบเข้าหาที่กำบังทีละช่วงถึงที่กำบังทีก็ล้มกลิ้งหมอบทีเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าถูกยิงไล่หลังอีกคราวนี้จะรอดหรือไม่ ไม่นานเกินรอหมอวิทย์ก็มาถึงคนเจ็บการมาของแกก็เหมือนการไปของไอ้นิดนั่นแหละมอร์ฟีนจากหลอดพลาสติกป้องกันความชื้นอย่างดีจากเข็มฉีดยาชนิดใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งปักลงที่โคนแขนของคนเจ็บนั่นไม่ใช่การบำบัดแต่เป็นเพียงการช่วยให้หายจากอาการเจ็บปวดชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นมันก็เลยเป็นหน้าที่ของไอ้หมอวิทย์ที่ต้องอยู่คอยช่วยเหลือคนเจ็บโดยการหมอบประกบคู่กันนั่นแหละ การจ้องรอกันของทั้งสองฝ่ายกระทำกันอย่างจริงจังดูเหมือนว่าฐานชั่วคราวของฝ่ายตชดจะตกเป็นเป้าสายตาของพวกผกคเพราะมีการเคลื่อนที่จากที่กำบังทีไรต้องถูกยิงทุกทีไป กระทั่งเวลาผ่านไปจากเช้าเป็นบ่ายพวกตชดกระดิกตัวไม่ได้เลยการอดข้าวเพิ่งจะเป็นวันแรกดูจะยังไม่เดือดร้อนเท่าใดนักน้ำในกระติกอาจจะยังพอช่วยได้บ้าง ใจคอของไอ้พวกผกคมันตั้งใจจะล้อมเอาไว้อย่างนั้นนานๆเข้าเราตชดก็คงจะหิวข้าวรวมทั้งเมื่ออดนอนมากเข้าก็คงจะอ่อนล้าลงไปเองหรือไม่กระสุนหมดตชดก็จะหมดพิษสงในที่สุด เวลาเกือบบ่ายสามโมงแล้วเวลาที่ผ่านไปตชดติดต่อกับหน่วยเหนือหรือหน่วยอื่นใดไม่ได้เลยเพราะไม่มีวิทยุและดูเหมือนทางหน่วยเหนือก็พอจะเดาสถานการณ์ได้ถูกการขาดการติดต่อเป็นเวลานานแบบนี้ทั้งที่เคยปกติแล้วติดต่อกันอยู่เป็นประจำมันต้องมีอะไรผิดสังเกตแน่ๆเสียงเครื่องบินตรวจการแบบ แอล สิบเก้า ของทบดังแว่วมาแต่ไกลพวกตชดดีใจจนหัวใจคับอกต่างมองฝ่ายยอดไม้ที่ทึบจัดขึ้นไปบนฟ้าตามทิศทางของเสียงแต่ก็ไม่พบอะไรไอ้นิดคนเดิมวิ่งแล่นมาทางจ่าวิทูลอีกถึงแม้จะมีเสียงปืนจากผกคไล่ตามหลังมาอีก พี่เครื่องบินมาตามหาเราหรือเปล่าพี่ก็สงสัยเหมือนกันว่าเดี๋ยวก็รู้ถ้าเขามาตามหาเราเขาต้องมาพิกัดที่เราแจ้งให้ทางบกรู้ไปเมื่อวานเนี้ย จ่าวิทูลพูดด้วยความหวังแบบลมๆแล้งๆแต่มันก็ต้องหวังเพราะมันคือสิ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นพวกเดียวกันแล้วมาให้เห็น แล้วเราจะติดต่อนักบินได้ไงพี่วิทยุเราไม่มีก็นั่นสิวะพี่กำลังคิดอยู่เหมือนกัน แล้วทั้งคู่รุ่นพี่กับรุ่นน้องก็ต้องเงียบลงอีกต่างคนต่างใช้ความคิด เอางี้แล้วกันนิดเราหาทางทำสิ่งผิดปกตินักบินเห็นให้นักบินรู้ว่ามีคนอยู่บริเวณเนี้ยเขาอาจโฉบลงมาดูก็ได้ทำไงล่ะพี่เอางี้แล้วกันแต่มึงต้องเสียสละหน่อยนะได้พี่ว่ามาเลยจะให้ผมทำอะไรไอ้นิดอาสาทันทีทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าจะให้ทำอะไร เดี๋ยวมึงเอาสโมกสองลูกสองสีผูกติดกันแล้วขว้างไปที่ทุ่งโล่งด้านหลังโน่นนักบินเห็นจะผิดสังเกตเองตกลงพี่เดี๋ยวผมเองไอ้นิดจัดการล้วงเข้าไปในเป้หลังหยิบระเบิดควันออกมาสองลูกมันเลือกเอาสีเหลืองกับสีแดงแล้วจัดการเอาเชือกมัดรวมกันจนเสร็จ เสียง แอล สิบเก้า ยังคงดังแว่วมาให้ได้ยินยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนเสร็จแล้วไอ้นิดวิ่งออกไปหาทางที่ออกสู่ทุ่งโล่งด้านหลังทันทีเครื่องบินยังไม่มาแต่มันเตรียมไว้แล้วเหมือนโชคจะยังเข้าข้างตชดอยู่ แอล สิบเก้า เครื่องบินลำนั้นบินมาบริเวณนั้นจริงๆไอ้นิดใช้ความเร็วสุดชีวิตในมือมีแต่ระเบิดควันออกวิ่งอย่างเร็วไปนอกฐานให้ได้ระยะประมาณสามสิบเมตรกะว่าเพื่อให้ควันนั้นได้โชว์ตัวอย่างเต็มที่ กระสุนอากาศจากผกคไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ระดมยิงไปที่ไอ้นิดทันทีแต่ควันของตชดยังดีอยู่ยิ่งรู้มีเครื่องบินพวกเดียวกันมาควันยิ่งดีขึ้นกว่าเดิม เฮ้ยยิงคุ้มกันไอ้นิดไว้หมู่สมพรที่ขาเจ็บแต่ตะโกนบอกเพื่อนเสียงดังทันทีกระสุน เอช เค สามสิบสาม จากตชดปล่อยออกไปบ้างไอ้ปืนโตมึงกดให้หนัก กระสุนอากาศมิได้ลดจำนวนลงแต่อย่างใดทั้งที่ปกติแล้วเมื่อ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กระสุนกระทบแตกใช้นั้นเคยได้ผลแต่คราวนี้มันไม่กลัวเพราะมันต้องการจะเก็บไอ้นิดให้ได้เพราะถ้าไอ้นิดปฏิบัติงานนี้ไม่สำเร็จตชดจะไม่มีทางส่งข่าวได้เลยแต่ไอ้นิดก็ไม่กลัวมันล้มมันกลิ้งมันวิ่งจนได้ระยะ ไอ้นิดขว้างสโมกแฝดคู่นั้นออกไปสุดแรงเกิดแล้วตัวเองก็กลิ้งอย่างเร็วเข้าหาที่กำบังระเบิดควันยังคงซื่อสัตย์เสมอเพราะเวลาเพียง ห้าถึงหก วินาทีควันสีเหลืองกับสีแดงก็พ่นออกทางท้ายจนกลายเป็นม่านควันให้เห็นได้แต่ไกลโดยเฉพาะเมื่อมองลงมาจากเครื่องบิน มันได้ผลในความคิดของจ่าวิทูลไอ้นิดไม่ต้องเสี่ยงฟรี แอล สิบเก้า เครื่องนั้นย้อนมาทันทีบินครั้งแรกออกจะสูงอยู่แต่ครั้งสองและครั้งสามนักบินบังคับเครื่องให้ต่ำลงเลยเพื่อมองหาว่าระเบิดควันนั้นเป็นของใครไอ้ผกคเริ่มเคลื่อนย้ายเข้าหาที่กำบังใหม่ใช่แล้วมันกำลังจะเก็บเหยื่อรายใหม่ แอล สิบเก้า ที่บินต่ำเครื่องนั้นคือเหยื่อที่พวกมันต้องการ